ปกติอะต้มถั่วเหลืองเนี่ยที่จะเอาไปทำน้ำเต้าหู้อะกว่ามันจะนิ่มอะ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาบอกว่าถ้าเราใช้หม้อแรงดันเนี่ย มันจะกลายเหลือเป็นยี่สิบนาที
นี่แล้ว อ๋อ นี่ไงมันจะมีลมฟู่ออกมานี่นะครับ โอ้ เอาแม่กินเลย
สุกเลยนิ่มด้วย
เดี๋ยวลองชิมหน่อย
นิ่มแบบเละด้วย แบบ
เออ นิ่มจริงด้วยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นหม้อแรงดันของ OTTO นะ นะครับ ขนาด ห้า ลิตรนะครับ รุ่น PC สองสองห้า นะครับ นี่นะ นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ อยู่ เก้าร้อย วัตต์นะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวมาแกะของข้างในดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็เราจะเจอตัวหม้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกมาให้ดู อึ๊บนะครับ ในในกล่อง ในกล่องตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตัวหม้อนะ แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ timer นะ ตั้งเวลานะครับ นะครับ สามารถ นึ่งได้นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนะ เป็นซุป เป็นถั่ว เป็นตุ๋นได้นี่ก็แล้วแต่ไปประยุกต์ใช้นะครับ ด้านบนเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มีตัวนี้ปิดอยู่นะนะครับ ก่อนเราจะใช้เราต้องถอดออกนะครับ แล้วก็มีตัวฝา ฝาถอดไงเอ่ย อ๋อ นี่ครับ ฝาใช้เลื่อนนะนะครับ ตัวฝาเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ จะมีซีล จะมีซีลอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นภายในหม้อนะ ภายในหม้อจะมีอุปกรณ์มาให้เป็นสายไฟนะครับ กับเหมือนกับทัพพีเนาะ แล้วก็เป็นกระป๋องข้าวนะ นะครับ อ๋อ ไว้ตุ๋นได้ ถั่วได้เนาะ มีใบรับประกันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งใบ คู่มือนะครับ แล้วก็มีคู่มือให้อีกหนึ่งฉบับอยู่ข้างในเนาะนะครับ ตัวหม้อก็จะเป็นเทฟลอนนะ ตัวหม้อจะเป็นเทฟลอน เนื้อเป็นเทฟลอนนะครับ นี่นะผมลองเอาหม้อออกมาครับอุ้ยเหมือนหม้อหุงข้าวเลย อืม เนี่ยคล้ายๆหม้อหุงข้าวเลยนะครับ กระดาษแผ่นนี้ก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ ก่อนใช้งานเนาะนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็ยิงเป็นแบบสีระเบิดไว้แล้วก็เคลือบไว้นะครับ นี่นะ เวลาที่มีความร้อนมันก็จะ บรรจุแรงดันหรือว่าเก็บแรงดันไว้ในหม้อบริเวณตรงนี้นะครับผมนะครับ นะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวตัวเครื่องนะด้านข้างก็จะเป็นสเตนเลสนะ นะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่เป็น nameplate นะนะครับ ให้ดู ครับ ส่วนด้านหลังหมุนมาอีกนิดนึงก็จะเป็นที่เก็บ ไอน้ำนะนะครับ ทีนี้โอเคละ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ทดสอบการใช้งานจริงๆดูนะครับ ว่าเฮ้ยเราใช้งานแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างดีไหมนะครับ เป็นไงเนาะเดี๋ยวให้แม่บ้านไปทำการทดสอบนะครับ นี่ครับเมนูแรกของเรา
เดี๋ยวเพิ่ง
เมนูแรกของเรานะครับก็คือจะเอา
เก็บ
ถั่วนี่เป็นถั่วนะคุณแม่จะทำอะไร
จะจะต้มถั่วเหลืองให้สุก
อ่าแล้วถ้าเราต้มธรรมดากับต้มแบบที่ใช้หม้อแรงดันเนี่ยมันต่างไงกัน
อ่าตอนแรกอ่ะก็คิดว่าจะใช้ต้มเหมือนที่เคยต้มเขาบอกว่าปกติอ่ะต้มถั่วเหลืองเนี่ยที่จะเอาไปทำน้ำเต้าหู้อ่ะกว่ามันจะนิ่มอ่ะ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาบอกว่าถ้าเราใช้หม้อแรงดันเนี่ย มันจะกลายเหลือเป็นยี่สิบนาที
ใช่เหรอเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ครั้งแรกเลยที่เราจะใช้เนาะนะครับ
ใช่ ใช่จากจากสองชั่วโมงเหลือยี่สิบนาที
อืมนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่จุเขาต้องบอกให้ทำแบบนี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหมือนตอน
มันมันหมุนไม่เห็นมีล็อกอะไรเลยเดี๋ยวมีเทปต้องเอาเทปตรงนี้ออกก่อนนะครับเทปมือหมุนเธอหมุนนี้หมุนนี้ มันแน่นมันแน่นเนี่ยหมุนอ่า ตรงฝาเนี่ยมันจะมีซีลนะเนี่ยรอบๆตรงนี้นะครับมีซีลอยู่ ให้มันเกิดความดันในหม้อนะครับแต่ผมจับเนี่ยเนื้องานมันก็โอเคนะ เนี่ยเป็นสีระเบิดเคลือบมาอย่างดีเลย เนี่ยครับตอนนี้วัตถุดิบเรามาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะ
ในรีวิวเขาใส่ครึ่งโล
อ่ะแต่นี้เราจัดไปเต็มแม็กเลย <laughs> หนึ่งโลนะ แล้วเราต้องตั้งขนาดเท่าไหร่
ยี่สิบนาที
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นนาทีเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงไหมไม่เห็นมีบอกอ๋อนี่ไงมีสิบห้าสามสิบ เนี่ย มีเวลาบอกเป็นตัวสีแดงๆนะสิบห้าสามสิบสี่ห้าหกสิบนะครับ อ๋อแล้วก็มีนึ่งมีอะไรให้เราเลือกนะเวลาเฮ้ยมีถั่วโอ้โหถั่วเท่าไหร่นะ
เขาบอกยี่สิบ
ไม่ใช่นะนี่คุ้มแล้วทำไมนี้มันต้องหกสิบกว่า
ไม่รู้
งั้นเราลองยี่สิบก่อนตามที่สูตรคุณแม่นะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
เอาสามสิบแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวลองสามสิบนาทีนะครับนี่นะครับ เทแล้ว
อันนี้น้ำกรองนะทุกคน
นี่ครับ น้ำขึ้นมามันจะมีขอบอยู่ยังไม่ถึงยังมีได้อีกหน่อยอ่านั่นแหละอ่าลองดูลองดู
พอแล้วเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้พอแล้ว
แล้วก็ปิดฝานะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาตั้งเวลาไว้เราต้องเธอต้องอ่าบิด นั่นแหละโอเคบิดให้ลงล็อกนะครับแบบนี้นี่ครับตอนนี้ก็เสียบปลั๊กปุ๊บแล้วเราก็หมุน เวลานะนะครับตามที่เราตั้งแล้วไฟมันจะขึ้นทำความร้อนคือตอนนี้มันกำลังทำความร้อนอยู่แล้วเดี๋ยวพอที่ความร้อนมันถึงอ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นอุ่นอาหารอย่างนี้นะครับพอเวลาหมดก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ
เสียงมาแล้ว
เนี่ยมันมีเสียงอยู่ แตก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 นะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
มันไม่ใช่เดี๋ยวเพิ่งไปยุ่ง
นี่ขึ้นอุ่นอาหารแล้วก็ตอนนี้เวลาหยุดนะครับไฟมันจะขึ้นแบบนี้นะนี่นะครับแต่ทีนี้คือเปิดยังไงอ่ะ
มันจะฟุ้งมันจะเนี่ย คือมันจะมีไอกระเด็นออกมาใช่ไหมน่าจะแหกเลย
อ่า น่าจะแหกนะครับต้องระวังนะเมื่อกี้ผมไม่รู้
แล้วมันก็จะกระจายไปทั่วเลยเขาให้ทำอย่างนี้เขาให้เอาอันนี้ปิด
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ อ่ะแล้วไงต่อ
ปุ๊
โหต้องอย่างนี้อ๋อคลายลมคลายลม
ค่อยๆเปิด ไม่นั้นครัวจะเลอะมากเร็วๆอยากเห็นไหม
อ๋อให้ทำอย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไรเมื่อกี้มันฟูมาแล้วแหละ อ่าไม่มีแล้วอ๋อนี่ไงมันจะมีลมฟู่ออกมานี่นะ
เนี่ย
โอ้โห
มันอยู่นี่เออที่เราเปิดมากเปิดน้อยอ่ะเปิดน้อยๆก่อน
อ๋อ
<laughs>
น่ากลัวว่ะ อ๋อมันถึงมีไอ้นี่รองน้ำไม่ให้น้ำมันหกไงมันมีกระปุกอยู่ข้างหลังเข้าใจแล้ว
ก็ก็ถ้าไม่รู้วิธีใช้มันก็ดูน่ากลัวแต่ถ้าเรารู้วิธีใช้มันก็ปลอดภัยมันก็ไม่ได้น่ากลัว
อ่า หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะ ใช้งานแบบไหนนะ <laughs> ตอนนี้นะแนะนำใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ เนี่ยมันจะมีน้ำออกมานี้ อ๋อแล้วน้ำก็จะไหลลงมาที่กระปุกนี้
เดี๋ยวเราซักผ้าก่อนโอ้ฟุ้งจริงๆอ่ะ เนี่ย
อ๋อเขาบอกไว้ใช่ไหม เออเนี่ยมันมีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังนะตรงนี้นะ
อย่าเพิ่ง
อ๋อเนี่ยเขามีป้ายบอกข้างบนนี้นะ
อย่า
ว่าห้ามเปิดตรงนี้ครับเดี๋ยวน่าจะแหกเนี่ยตรงนี้ <laughs> นี่นะ ผมบอกอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับตอนนี้เสียงก็เริ่มเบาแล้วครับ
ใช่แต่ยังมีอยู่อย่างเงี้ย
โหเบาแล้ว
ก็คือยังมีอยู่ใช่แต่ก็ยังอย่าอย่า
อืมอันนี้คือเบาแล้ว
เอาให้มันหายให้หมด
หมดแล้วนะครับตอนนี้แรงดันได้จริงๆน่าทำเป็นก๊อกเนอะเป็นวาล์วแบบหมุนเปิด
ก็มีจ้ะ
เหรอนี่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะ มันเหมือนต้องบิดไหม
กลัว
นี่บิดฝั่งนี้บิดตรงนี้บิดมาทางนี้นี่ไง
กลัว โอ้แค่นี้นะ
เออออกแล้ว เฮ้ยออกแล้ว โอ้ เฮ้ยทำไมมันมีเปลือกออกมา
เอาเปลือกเปลือกเปลือก
เหรอ อันนี้คือปกติไหม
ใช่
อันนี้ยี่สิบนาทีเนาะแล้วปกติถ้าทำแบบนี้ได้ต้องชั่วโมงครึ่งเหรอ
อันนี้ เดี๋ยวเราขอบีบเนื้อก่อน
นี่ครับตอนนี้ถั่วนะ เป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวคุณแม่เช็คดูก่อนนะครับว่า
นิ่มแต่แต่
texture เป็นไง ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ได้สุกแล้ว
อ๋อ
สุกแล้วเขาบอกยี่สิบนาทีแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้มต่อเพราะเราจะเอาไปทำนัตโตะ
อ๋อแม่นะจะทำนัตโตะกินนะครับ แล้วปกติทำแบบนี้จะเป็นอย่างเงี้ยต้องเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่ง
เป็นชั่วโมง
จริงเหรอ
อืมชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
เออมันก็ใช้ได้จริงเนาะ
แต่นิ่มแล้วตอนเนี้ยคือคือถ้าจะเอาไป ไปแบบบดเป็นน้ำเต้าหู้อะใช้ได้แล้ว
อ๋อนี่นะครับ
สุกแล้ว
เอาแม่กินแล้ว
สุกเลยนิ่มด้วย
เดี๋ยวลองชิมหน่อย
นิ่มแบบเละด้วย แบบ
เออนิ่มจริงด้วยครับ นี่นะ
เนี่ย
ใช้งานได้เลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยนิ่มแล้ว
อ๋อเฮ้ยโอเคเลยอ่ะ
สุกแล้วสุกเลย
อืม เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะอันนี้มาทำให้ดูนะนะครับมาเทสให้ดูพอดีคุณแม่มีเมนูที่รอทำอยู่แล้วนะครับก็ใช้งานได้จริงนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะว่องไวนะในการที่เราจะทำอาหารเนาะนะครับเป็นหม้อแรงดันนะ นะครับตัวนี้ก็จะความจุอยู่ที่ห้าลิตรนะนะครับสามารถนำไปทำได้หลายอย่างเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาไปประยุกต์กันนะครับอันนี้ผมเอามารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับบอกว่าคลิปนี้นะจะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง มองหาหม้อทอดรุ่นนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราให้คุณแม่ไปลุยต่อนะครับ
เดี๋ยวเมนูหน้าจะมาทำเนื้อตุ๋นให้ด้วย
อ่านะครับนี่ นี่มีเนื้อตุ๋นด้วยนะครับ
อืม ได้แล้วสามสิบนาที
อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว